ผู้อบรมครับเราจะมาทำแลบเรื่องการทำ Man in the Middle Attack โดยการพูดถึงการขโมยแพ็กเกจของ DNS กันนะครับ ทีนี้เริ่มต้นวิธีการที่ หนึ่ง ก็คือผมต้องติดตั้งบริการก่อนนะครับ เดี๋ยวใครกลับไปทำจะได้ทำได้ บริการที่ผมต้องการใช้เนี่ยนะครับ ผมมีบริการนี้ เรากำลังทำ lab พี โอ ซี เพื่อทำการพูฟว่า Man in the Middle Attack คืออะไรนะครับ ไปที่ตัวนี้ครับ D R I I S นะครับ ผมติดตั้ง checkbox ติดตั้งบริการ Internet Information Service นะครับ ติดตั้งบริการ Network Service ตัวนี้เป็น DNS ทันไหมครับ ผมให้เครื่องนี้มี สอง บริการนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ผมติดตั้งไว้แล้วก็เลยกด cancel ไปนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย step next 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 ถามหาแผ่นก็ไปเรียกแผ่นนะครับ ทีนี้หลังจากเรียบร้อยแล้ว จึงไปทำการเขียนเว็บ ทบทวนขั้นตอนอีกทีนะครับ ไปสร้างโฟลเดอร์เว็บขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ แล้วก็เขียนเว็บเข้าไปนะครับ นี่ครับนะผมเขียนเว็บเข้าไป เว็บหน้าตาเป็นอย่างนี้ เขียนยังไงครับ ก็เปิดให้ดูใน Notepad เขียนอย่างนี้นี่ครับ ก็คือเขียนด้วย เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดาเนี่ยนะครับนะเรียบร้อย เขียนเสร็จก็ไป config ให้เว็บเซิร์ฟเวอร์ทำงานนะครับ ไปที่ขยายหน้าจอโตๆหน่อยนะครับ ไปที่ default website นะครับ คลิกขวาที่ default website เลือก property นะครับ อย่างแรก assign เบอร์ ไอ พี ให้มันนะครับ เลือกครับ เลือกเบอร์ ไอ พี ให้มันนะครับ เสร็จแล้วไป home directory ไปบอกว่าจะเอาเว็บจากโฟลเดอร์อะไรนะครับ อันที่สามครับ อย่าลืม apply ด้วยนะ อันที่สามก็คือไปทำการ add ครับนะ index นะครับ dot html นะครับ แล้วก็ add เข้าไปนะครับทีนี้ว่าเช่นกันผม add มันไว้แล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้อง add นะครับ โอเค เรียบร้อย เพราะนั้นเว็บขึ้นนะครับ เว็บขึ้น เครื่องที่เป็นเครื่องเหยื่อของผม นี่นะฮะ เครื่องนี้ อีกเครื่องหนึ่งที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมก็ลองเข้าเว็บดูนะครับ หกหกจุดสองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็จะเข้าหน้าเว็บได้ ทีนี้พวกคุณจะออกไปเล่นอินเทอร์เน็ตได้ไหม คุณจะยังออก คุณเข้าด้วยเบอร์ ไอ พี ได้ใช่ไหมทีนี้คุณจะเข้าเว็บของผมด้วยชื่อไม่ได้ ผมก็เลยไปทำการ config DNS นี่นะฮะ ผมไป config D N S keyword อยู่ตรงนี้ครับนะฮะไป config D N S ผมก็ไปสร้าง D N S ขึ้นมาใน forward lookup zone ผมสร้างโซนขึ้นมาเป็นอะไรครับ standard primary zone นะครับ ตั้งชื่อครับ ken dot net ใส่เข้าไปนะครับ เรียบร้อย แล้วผมก็บอกว่า ken dot net เนี่ยมี host นะนะชื่อ world wide web แล้วก็อยู่ที่เบอร์ ไอ พี เบอร์ สิบ จุดหกหก จุดสอง จุดเจ็ดห้า อ่ะผมใส่ A host เข้าไปเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ D N S ของผมถ้าใครใช้ D N S ผมแล้วต้องออกไปข้างนอกนะครับ แล้วไม่มี D N S ผมสั่งให้ forward ออกไปที่ แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด ผมก็กด add ก่อน แล้วก็กด apply นะครับ หมายความว่าคุณครับถ้าเกิดคุณจะเข้าเว็บพิมพ์ w w w dot ken dot net ได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณต้องชี้ D N S มาที่เครื่องนี้ใช่ไหมครับ เครื่อง client ของเราก็จะทำการชี้ D N S เอาเฉพาะ D N S อย่างเดียวนะครับ เบอร์ ไอ พี เป็น auto ก็ช่างคุณไม่เป็นไร ใน D N S ส่งไปที่ สิบ จุดหกหก จุดสอง จุดอะไรครับ เจ็ดห้า เห็นไหมครับ เฉพาะ D N S นะครับ ชี้ไปที่นี่ ถ้าเกิดคุณชี้ D N S ถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราได้ ecosystem นี้แล้วก็คืออยากจะเข้าเว็บของบริษัทก็พิมพ์ w w w dot ken dot net เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเข้าเว็บบริษัทใช่ไหมครับ ถ้าจะออกไปข้างนอกก็พิมพ์ w w w dot google อ่ะอย่างนี้ก็ออกข้างนอกได้ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมเป็นโจรครับ และผมอยากจะทำการทำ man in the middle attack หรือขโมยแพ็กเกจของ D N S ครับ ผมจะทำอย่างไร ผมก็จะใช้โปรแกรมลักษณะนี้ครับ ทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่คุณได้เล่นเครื่องมือพวกนี้ไปแล้วนิดหน่อย โปรแกรมตัวนี้ชื่อ Cain and Abel ครับนะครับ ในโปรแกรม Cain and Abel เนี่ยนะครับ สิ่งที่เป็นก็คือผมเลือก interface ที่ผมต่ออยู่กับวงของเขานะครับ เรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปที่ sniff แล้วผมก็มาผู้ลงครับตรงนี้ดูดีๆนะครับว่าจะได้เดี๋ยวตอน test ทำแบบจะได้ทำได้นะครับ เราก็มาที่แท็บชีต sniff ครับ อย่างแรกครับ ผมทำการ remove ทุกอย่างออก แล้วผมทำการสแกนครับ หาเครื่องทั้งหมดที่อยู่ในวงนี้ ผมกวาดไปทั้งวงเลยนะครับ เจอใครก็คนนั้นทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นวงที่เป็นวง study ของเราก็อยู่วงนี้แหละ นะครับ ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ โอเคไหมครับ ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องไปครับ ก็คือเราจะไปทำการ เอ อาร์ พี poisoning นะครับ remove ออกครับ และเราจะทำการทำทำ เอ อาร์ พี poisoning โดยการฝั่งนี้เราเลือกเครื่องเครื่องเหยื่อก่อน เพราะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเหยื่อเนี่ยเบอร์ ไอ พี เบอร์อะไรทันไหมครับทันนะ ถ้าเกิดสมมุติคุณไม่รู้เนี่ยลำบากอ่ะผมสมมุติผมเช็คที่เนื่องจากผมเป็นเครื่องตัวเอง ผมทำทำเครื่องตัวเองไม่ได้เนาะนะครับ ผมเป็นคนรันโปรแกรมตัวนี้ผมยิงเครื่องตัวเองไม่ได้ ตัวอย่างอย่างเช่น ผมมี Windows สองพันสาม หรือ Windows อะไรสักตัวหนึ่งก็ได้ แล้วแต่นะครับ whatever หนึ่งตัวเปิดขึ้นมา วิธีการก็คือไอ้ตัวนี้ผมก็เซตให้มันเป็นอะไรครับ ให้มันเป็น bridge mode โอเค ไป bridge mode เสร็จตัวนี้ก็เป็น Automatic ไอ พี นะครับ ผม Auto ไอ พี นะครับ เสร็จแล้วผมใส่ DNS เป็น สิบ จุด เอ่อ อะไรนะครับ หกหกจุดสองจุดเจ็ดห้า คือเป้าหมายคือผมต้องรู้ว่า DNS ที่เหยื่อชี้เนี่ยอยู่ที่ไหน ทันไหมครับ ถ้าผมรู้ว่า DNS ที่เหยื่อชี้อยู่ที่ไหนเนี่ย ผมสามารถขโมยแพ็กเกจของ DNS ได้ ผมต้องรู้เหยื่อเบอร์ ไอ พี เบอร์อะไรด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้เครื่องนี้มันสามารถไป ดับเบิลยู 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 อะไรครับ ดูดีนะครับ เอ่อ ken net เข้าเว็บได้ตามปกติ ไป ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ไปได้ตามปกติใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่โดนหลอกนะ ถ้าโจรจะหลอก โจรทำการหา เดี๋ยวนะฮะ ผมหยุดก่อนนะครับ โจรไปทำไปที่ตาราง อาร์ ก่อน แล้วโจรกวาดอีกทีหนึ่ง กวาดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เครื่องนี้เบอร์ ไอ พี เบอร์อะไร โจรต้องรู้ว่าเหยื่อเบอร์ ไอ พี เบอร์อะไรด้วยนะฮะ เหยื่อ ไอ พี เบอร์ หนึ่งสี่เก้า โจรก็ทำการอะไรครับ นี่ครับ โจรทำอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้เลือก หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า อยู่ไหน นี่ หนึ่งสี่เก้า ฝั่งนี้เลือก DNS ก็คือขโมยแพ็กเกจที่ หนึ่งสี่เก้า จะไปเรียกหาที่ DNS อันนี้เลือก เจ็ดสิบห้า แล้วผมก็บอกว่า ถ้าจะไป Google นะ ให้ไปที่เบอร์ เจ็ดห้า ถ้าจะไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ อันนี้เป็นเว็บขนส่งที่หนึ่งนะครับ ไปที่ สิบจุดหกหกจุดสองจุดเจ็ดห้า ด้วย ผมหลอกเฉพาะแค่สองเว็บนี้นะฮะ แล้วผมก็ยิง A R P poisoning พอยิงออกไปเสร็จ ไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันเคยเข้า Google แล้วใช่ไหมนะช่างมันก่อนนะครับ ผมอ่ะผมลองเข้าดู ผมพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ผู้ชมครับ ผมพิมพ์อะไรนะ ถ้าอันนี้มันเคยจำ Google ไว้ใน cache ถ้าเกิดคุณอยากให้มันเคลียร์ cache ของ DNS ก่อน ให้มันไม่จำก่อน ไป ipconfig slash flush f l u s h D N S หมายความว่าถ้าเกิดผมเปิดขึ้นมาใหม่ ผมพิมพ์ว่า w w w dot google แต่ถ้าเกิดไปเว็บอื่นไม่โดนหลอก w w w dot m s n dot co dot th เว็บอื่นไปได้ครับ จะเห็นว่าอาจารย์ test result ให้เห็นแล้วว่า ไปที่ไหนก็ไปที่เว็บนี้ได้ นึกออกไหมครับ ถ้าเกิดคุณเข้าเว็บที่มันถูกต้องจริงๆนี่ครับ คือเว็บอื่นไม่ถูกหลอกนะครับ มันจะถูกหลอกแค่สองเว็บนี้เท่านั้น เพราะเราทำ A R P poisoning แค่สองเว็บนี้ทันไหมครับอ่ะโอเคนะครับ